สวัสดีครับ นุ่น รมิดาแสดงตัวฐานะคนอีสาน เรียกได้ว่าลามหนักทีเดียวสำหรับประเด็น Clubhouse พูดถึงคนภาคอีสานในทางที่ไม่ดี เป็นประเด็นที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ โดยคนกลุ่มดังกล่าวได้พูดถึงประเพณีวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตในคนกรุงเทพ แฟชั่นการแต่งตัว การหาสามี การมีครอบครัวที่อายุยังน้อย และการเข้ามาทำงานในกรุงเทพ เพื่อทำให้คนกรุงเทพดูสูงขึ้นและต่างๆอีกมากมายและในเวลาต่อมาเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เป็นคนอีสานต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวดังกล่าวมากมาย อาทิเช่น ลาล่าอาสยามที่ได้โพสต์ระบุข้อความว่า พี่หนุ่มคะ หนูขอไปออกรายการโหนกระแสหน่อย หนูถูกว่าเป็นคนอีสาน หนูขอตัวเป็นตัวแทนคนอีสานไปพูดได้ไหม หนูสูนคัก ฟังเสียงมันจะชัด เบิ่งหน้ามันก็คัก คือมาว่าคนอีสานและลูลูอาสยามก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ฉันนี่แหละคนอีสาน ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกอีสาน คนขอนแก่น และล่าสุดนักแสดงชื่อดังอย่างนุ่น รมิดา ประกาศโซเชียล อย่าให้เห็นกินข้าวกันหลังคลับเฮาส์ว่าคนอีสาน โดยเธอนั้นได้โพสต์เช่นกันว่าเป็นคนอีสาน ชัยภูมิ ทำทำไม อย่าให้เห็นกินข้าวนะ อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาเดือดกันทั้งประเทศเลยทีเดียว ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าวครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปข่าวใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ